พิธีสมโภชพระตำหนักสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 ณ วัดหนองแวงพระอารามหลวง วันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 เวลา 15:30 น.ณ พระตำหนักสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ 18 วัดหนองแวงพระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประกอบพิธีสมโภชพระตำหนักสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวราลงกรณ วาส วาสโน สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่ 18 วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม กรรมการมหาเถรสมาคม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4 5 และภาค 6 7 ธรรมยุต ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วย พระพรหมวชรเมธี เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เจ้าคณะภาค 9 พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระมหาเถรานุเถระ พระภิกษุสงฆ์สามเณร นายยุทธพรพิรุณสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายฆราวาส ว่าที่ร้อยตรีดร.จุลสรรทันอินอาจ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น ส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี เวลา 16 นาฬิกา เจ้าประคุณสมเด็จ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย หน้าพระรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวราลงกรณ วาส วาสโน สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม จากนั้นเจ้าประคุณสมเด็จทอดผ้าไตรบังสุกุล พระสงฆ์สมณศักดิ์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล เจ้าหน้าที่อาราธนาพระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ เจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ เจ้าประคุณสมเด็จถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้ว อนุโมทนา จากนั้นเจ้าประคุณสมเด็จปลูกต้นโพประธาน พร้อมด้วยพระพรหมวัชรเมธี เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรวิหาร เจ้าคณะภาค 9 พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น นายยุทธพรพิรุณสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายฆราวาส ผู้แทนคณะศิษย์ในพระธรรมวิสุทธาจารย์ คูณ ขันติโก เป็นเสร็จพิธี